เรื่องที่ แปลกๆที่ผมสังเกตจากนครเปียงยางตอนนั้นที่ผมได้ไปอยู่สี่วัน สามคืนเนี่ย ก็คือ ไม่ค่อยมีไฟเขียวไฟแดงฮะ ไอ้นี่มันเรื่องแนวน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะลองไปดูกราฟิกผมสรุปมาเป็นทั้งหมดสิบข้อ หนึ่งก็คือว่าไม่ค่อยมีไฟเขียวไฟแดงนะฮะแล้วก็สิ่งที่เขาใช้แทนไฟเขียวไฟแดงเนี่ยคุณอาจจะไม่เชื่อเขาใช้คนฮะ เป็นสุภาพสตรีแล้วเขาจะเลือกคนหน้าตาดีๆนะฮะ สรีระดูแบบกระฉับกระเฉงแล้วก็ใส่เครื่องแบบตำรวจเสร็จแล้วก็สวมไฟไม่ได้พูดเล่นนะฮะสวมไฟเหมือนเป็นไฟคริสต์มาสติดตัว รถจะได้เห็นนะฮะในช่วงเวลากลางคืนรถก็จะได้เห็นเพราะฉะนั้นสี่แยกใหญ่ๆมีไฟเขียวไฟแดงเนี่ยไม่กี่สี่แยก ส่วนใหญ่ที่เหลือจะเป็นผู้หญิงตำรวจจราจรแล้วก็จะใช้ธงสองสีสีเหลืองกับสีแดงฮะ สีแดงให้ต้องเบรกสีเหลืองคือไปได้ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะอันนี้ของจริงนะสี่แยกทั่วไปในกรุงเปียงยางจะใช้คนเป็น ไฟจราจรแทนไม่ค่อยมีไฟฟ้าแม้ในโรงแรมชั้นดีนั้นไม่ค่อยเปิดเครื่องทำความร้อน ในสนามบินก็ไม่เปิดนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องของตู้เย็นหรือแอร์นะฮะที่เขาติดไว้ในโรงแรมต่างๆเนี่ยติดไว้เฉยๆแต่ว่ามันใช้ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีไฟฟ้ามากเพียงพอที่จะใช้ทั่วถึงทั่วประเทศ มีปัญหาเรื่องของการผลิตไฟฟ้ามากนะเพราะเทคโนโลยี อย่างของจีนเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมนำเข้ามาใช้คือเขาไม่ยอมแม้กระทั่งการที่จะพึ่งพาอาศัยประเทศจีน เพราะเขาเชื่อในการพึ่งพาอาศัยรัฐบาลของเขาเองอย่างเดียวไม่พึ่งพาอาศัยภาคเอกชนในประเทศเลยด้วยซ้ำไปแล้วก็ไม่ปล่อยให้มีภาคเอกชน มีรถโคลนนะฮะและคุณจะไม่เชื่อรถโคลนของจีนก็คือหมายความว่า จีนเนี่ยผลิตรถยนต์ส่งไปให้รัฐบาลเกาหลีเหนือใช้ให้คนในเกาหลีเหนือใช้บางทีก๊อปปี้จากเบนซ์ ไม่ได้พูดเล่นนะฮะก๊อปปี้เบนซ์ผมเห็นคันหนึ่งที่นู่นเป็น S-Class ใหม่แต่ไม่ใช่ตราเบนซ์เป็นตรายี่ห้อภาษาจีนแต่เหมือนเป๊ะเลยก๊อปปี้เหมือนเป๊ะเลยแล้วก็ทำอย่างนี้เหมือนกันกับรถของ Toyota Camry ใหม่ที่ไม่ได้เป็นยี่ห้อ Toyota ก็มี นะฮะคนเกาหลีเหนือก็ขับกันมากพอสมควรตำรวจก็ใช้ที่นั่น อาหารส่วนใหญ่จะเย็นนะฮะ อันนี้ไม่ใช่เพราะว่าอาหารเกาหลีอาหารเย็นนะฮะ ไม่ได้กินกิมจินะฮะอย่างอื่นก็เย็นเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ค่อยใช้ไฟฟ้าในการอุ่นอาหารไฟฟ้าไม่ค่อยมี ไมโครเวฟไม่ต้องพูดถึงเขาไม่สามารถอุ่นอาหารด้วยไมโครเวฟได้แบบที่เราอุ่นได้ตามปกติไม่ค่อยมีสัตว์ แล้วผมก็ ผมไป ในประมาณ สองสาม เมืองได้ไม่ค่อยเห็นสัตว์วัวควาย ม้าหมา เห็นแต่นกบินไปบินมาแล้วผมก็ถามไกด์ของผม และไกด์ของผมเนี่ยมันสะท้อนถึงมุมมองของเขาจริงๆคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะโทษญี่ปุ่นโทษอเมริกาโทษโลกตะวันตกโทษระบบทุนนิยม เขาก็บอกว่าที่ไม่ค่อยมีหมาเนี่ยเพราะสุนัขตายไปหมดหลังสงคราม เกาหลีเพราะว่าระเบิดของชาวอเมริกัน ระเบิดของชาวอเมริกันเป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยมีสุนัขวิ่งไปวิ่งมาในเกาหลีเหนือนี่คือเหตุผลที่ทัวร์ไกด์เขาให้ผม มันอาจจะมีเหตุผลอื่นก็ได้ที่ไม่ค่อยมีสุนัขในเกาหลีเหนือนะฮะ